สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เล่าไปเรื่อยนะครับ ผมก็อยู่กับผมวานฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับนิยายเรื่องจอมราชันแห่งสมรภูมิ จะเป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบสอง แล้วนะครับ ก็มีชื่อตอนว่าหอกสังหารเทพตอนที่สาม โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลย เป็นเพราะจนป่านนี้ก็ยังไม่มีใครมีความสามารถเพียงพอที่จะอยู่เคียงข้างเธอได้ อัศวินคนแรกคือบุคคลที่ใกล้ชิดที่สุดกับผู้พิพากษา เมื่อผู้พิพากษาดำเนินการตัดสิน แม้แต่นักปราชญ์ก็ไม่มีอำนาจที่จะเปลี่ยนแปลงผลของมัน อย่างไรก็ตามมีอยู่คนหนึ่ง เพียงตำแหน่งเดียวที่ได้รับอนุญาตให้เปลี่ยนแปลงผลลัพธ์ดังกล่าวได้ นั่นคืออัศวินคนแรก อย่างไรก็ตาม มันผู้นั้นจะต้องเข้มแข็ง แข็งแกร่ง และชอบธรรม และมีพลังเทวะที่บริสุทธิ์มากพอ ใครก็ตามที่มีความชั่วร้าย ถึงจะมีพลังเทวะ แต่พวกเขาก็จะสูญเสียมันไปในที่สุด ความบริสุทธิ์ของพวกเขาจะลดลง จนไม่มีคุณสมบัติสำหรับการเป็นอัศวินคนแรก อย่างไรก็ตาม ถ้ามูยองเป็นทูตสวรรค์จริงๆ ความบริสุทธิ์ของพลังเทวะจะต้องสูงมากๆ มันเป็นการทดสอบครั้งสุดท้ายของเซราฟิน่า ความบริสุทธิ์ของราชานักปราชญ์คือ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แม้แต่นักบุญหญิงก็ค่อนข้างหายากที่จะผ่าน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ความแข็งแกร่งของพลังเทวะแต่ละคนขึ้นอยู่กับความบริสุทธิ์ อย่างไรก็ตามเครื่องมือที่สามารถวัดความบริสุทธิ์ของพลังเทวะไม่ได้อยู่ที่นี่ ถ้าอยากเป็นอัศวินคนแรก ฉันต้องทำอะไรบ้าง มูยองถามและเซราฟิน่าตอบ คุณต้องไปที่ตำหนักนักบุญศักดิ์สิทธิ์กับฉัน ในขณะนี้มีนักบุญหญิงสามคนในมูรารัน หนึ่งในหมู่พวกเธออาศัยอยู่ในตำหนักนักบุญศักดิ์สิทธิ์ และจากสถานที่แห่งนั้นเอง เธอก็ได้สังเกตเห็นพลังแห่งความชั่วร้าย และได้ติดต่อไปที่เซราฟิน่า ตำหนักนักบุญศักดิ์สิทธิ์ มูยองเคยได้ยินเกี่ยวกับเรื่องนี้ นักบุญหญิงที่อาศัยอยู่ในตำหนักนั่น จู่ๆ สโนว์ก็ผุดขึ้นมาในจิตใจของมูยอง ในอดีตเธอเป็นนักบุญหญิง ผู้หญิงสวมผ้าคลุมหน้าที่จู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นหลังจากภัยพิบัติครั้งใหญ่ เมื่อตระหนักได้ว่ามูยองเป็นผู้พิชิตของอาชูรา สโนว์จึงส่งข้อความถึงเขาเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับช่วงเวลานี้ เธอบอกว่ากำลังจะไปที่แท่นบูชาเดียโบ และผู้พิชิตของอาชูราจะเข้าใจเอง อย่างไรก็ตามตอนนี้หอกสังหารเทพเป็นเรื่องสำคัญกว่า มันเป็นโอกาสในการจับหวังชุงหลิน หรืออย่างน้อยก็สามารถขัดขวางมันเอาไว้ได้ มันเป็นช่วงเวลาแห่งการพบเจอที่เขาคาดหวัง เขาจะไม่ยอมให้ใครเข้ามาแทรกแซงเรื่องนี้เด็ดขาด ได้ มูยองกล่าวสั้นๆ จากนั้นเซราฟิน่าก็ยิ้มเบาๆ ขอบคุณที่ไว้ใจฉัน จากที่นี่เดินทางแค่สามวันก็น่าจะเพียงพอแล้ว เซราฟิน่าคิดขณะที่เธอเปลี่ยนเสื้อผ้า พลังเทวะคือพลังศักดิ์สิทธิ์ที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริง ความสูงเกียรติและความศักดิ์สิทธิ์ของพลังเทวะไม่ใช่สิ่งที่สามารถหาเหตุผลได้ ความบริสุทธิ์ของพลังเทวะได้รับการแสดงอยู่บนพื้นฐานของความชอบธรรมของแต่ละคน อย่างไรก็ตามขีดจำกัดของมนุษย์คือ แปดสิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีใครเคยผ่าน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาก่อน เช่นเดียวกันเมื่อหลายสิบปีก่อนที่ผ่านมานี้ แม้ว่าตำแหน่งราชานักปราชญ์จะถูกเปลี่ยนไปสองครั้ง และมีนักบุญหญิง สิบห้า คนปรากฏตัวขึ้น แม้กระนั้นก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่ว่า ราชานักปราชญ์ในปัจจุบันมีความบริสุทธิ์ของพลังเทวะสูงที่สุด แม้แต่เซราฟิน่าก็มีเพียงแค่ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ความแตกต่าง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในที่นี้คือคุณภาพที่แตกต่างกันมาก ในความเป็นจริง เมื่อผู้หญิงมีความบริสุทธิ์ของพลังเทวะเกิน แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และได้รับพลังอำนาจจากพระเจ้า พวกเธอจะถูกเรียกว่านักบุญหญิง และไม่ใช่คำพูดที่ผิดเลย หากจะกล่าวว่าผู้พิพากษาเป็นผู้หญิงโชคร้ายคนหนึ่ง ที่ไม่สามารถกลายเป็นนักบุญหญิงได้ เซราฟิน่าเป็นหนึ่งในผู้ที่ได้รับเลือกสำหรับการเป็นนักบุญหญิงในอดีต หากเขาผ่านการทดสอบไปได้ ฉันจะติดตามเขาไปทุกที่ เซราฟิน่าต้องการตรวจสอบการมาถึงของเทวทูตที่ไม่เคยมีมาก่อนในอันเดอร์เวิลด์ว่าเป็นความจริงหรือไม่ เธออ่านข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับมูยอง แต่ก็ไม่พบสิ่งใด ราวกับว่าเขาตกลงมาจากฟากฟ้าจริงๆ มีข้อมูลเกี่ยวกับมนุษย์คนหนึ่งที่ใกล้ชิดกับเขา ดังนั้นเธอจึงไปหาใครสักคนที่มีชื่อว่าคิมแทวาน แต่เขาก็ไม่รู้อะไรเหมือนกัน เขาเพียงพูดว่ามูยองเป็นตัวตนที่พิเศษ การติดตามเทพหรือเทวทูตเป็นเรื่องธรรมดาเท่านั้น จวบจนถึงปัจจุบันไม่มีอะไรแปลก ดูเหมือนว่าเขาไม่ใช่คนที่เลวร้ายจริงๆ วูฮี ขณะที่กำลังจะใส่ชุดชั้นใน เธอก็ได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆแว่วดังขึ้น เธอหันศีรษะไปมองก็พบว่ามีภูตซ่อนตัวอยู่ที่มุมหนึ่งของห้องกำลังหัวเราะ ภูต พอมาคิดถึงเรื่องนี้ มีบางเรื่องของมูยองที่เกี่ยวข้องกับภูต มีภูตคอยติดตามมูยองอยู่ ภูตจะไม่ติดตามสิ่งชั่วร้ายข่าวลือดังกล่าว ทำให้มูยองมีความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น บางทีนี้อาจจะเป็นภูตที่พวกเขาล่ำลือกัน อย่างไรก็ตามภูตเป็นเผ่าพันธุ์ที่ชื่นชอบการเล่นพิเรนและการกลั่นแกล้ง และถ้าการกลั่นแกล้งไม่ได้ผล พวกภูตจะมีอารมณ์บูดบึ้งแล้วหนีออกไป เซราฟิน่าหันศีรษะไปมองที่ชุดชั้นในของเธอ เด็กน้อยที่ชอบเล่นของพิเรน เธอหัวเราะอย่างเงียบๆ หนอนผีเสื้อตัวน้อยๆตัวหนึ่งกำลังคลานอยู่ในชุดชั้นในของเธอ คุณพระ มีแมงเกาะอยู่ เธอตะโกนอย่างไร้อารมณ์และปราศจากความสมจริงเป็นอย่างมาก ก่อนจะโยนชุดชั้นในลงบนเตียง มันน่ากลัวจริงๆ การแสดงออกของเธอจืดชืดราวกับว่าวิญญาณได้หลุดออกจากร่างกายไปหมดแล้ว วูฮี ทว่าเสียงหัวเราะก็แปลกประหลาดพร้อมกับภูตตัวน้อยก็ปรากฏตัวต่อหน้าเซราฟิน่า กล้าล่อลวงสามีที่รักของวูฮีอย่างนั้นเหรอ สมน้ำหน้าแล้วยายผู้หญิงเจ้าเล่ห์ วูฮีได้เรียนรู้ว่าผู้ชายที่ดีมักจะมีผู้คนห้อมล้อม และมูยองก็เป็นคนที่โดดเด่น เธอรู้ว่าแมลงวันเช่นเซราฟิน่าจะต้องบินเข้ามาตอมตัวเขาในสักวัน และเธอไม่สามารถปล่อยเรื่องนี้เอาไว้ได้อีกต่อไป สามีที่รักของเธออย่างนั้นเหรอ เซราฟีน่าเอียงศีรษะอย่างงุนงง ส่วนวูฮีกำลังทำสีหน้าไม่พอใจ ใช่ คนที่เธอกำลังล่อลวงอยู่ คือสามีที่รักของวูฮี เธอต้องการลิ้มรสความขมขื่นจากวูฮีใช่ไหม วูฮียังสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ ดังนั้นจงระวังให้ดี ไม่น่าเชื่อ เซราฟีน่ารู้สึกประหลาดใจจริงๆ ถ้าเธอเข้าใจไม่ผิด ผู้ตนนี้กำลังหลงไหลในตัวตนที่เป็นรูปธรรมของสิ่งมีชีวิตอื่น นี่เป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ ไม่สิ ถ้าเขาเป็นทูตสวรรค์ ฉันก็พอจะเข้าใจได้ ไม่ว่าในกรณีใดนะฮะทั้งสองดูเหมือนว่าจะมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิด ดูเหมือนจะมีลู่ทางสืบหาข้อมูลของมูยองแล้ว เธอยังอยากรู้อะไรอีกมากมายหลายอย่าง แล้วเขาเป็นคนยังไงบ้าง ที่หนึ่งในหมู่ดวงดาว เขาไม่ใช่คนที่สุนัขจิ้งจอกอย่างเธอจะคู่ควรหรอกนะ ขนาดวูฮียังได้แค่จุ๊บแก้ม แต่เธอกลับ ตอนที่เธอพูดถึงการจูบ ไหล่ของวูฮีก็ห้อยลง เธอดูเหมือนจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นระหว่างเซราฟีน่าและมูยอง หืม ถ้าวูฮีมีร่างกายที่โตมากกว่านี้ก็คงจะดี วูฮีกำลังน้อยใจ เซราฟีน่ารู้สึกทึ่งกับทัศนคติของเธอซึ่งแตกต่างออกไปจากการเล่นตลกเมื่อสักครู่ วูฮีหันหน้าไปอีกทาง เธอบิดมือของตัวเองไปมาและพูด บอกวูฮีได้ไหม วูฮีอยากรู้ว่าตอนที่ผิวสัมผัสกันมันรู้สึกยังไง อืม มันรู้สึกอบอุ่น แล้วเวลาที่เธอกอดเขาล่ะ มันรู้สึกผ่อนคลาย แล้วเวลาที่เธอจูบเขาล่ะ ฉันรู้สึกถึงความปลาบปลื้ม เซราฟิน่าบอกความจริง ด้วยเหตุผลบางอย่างดูเหมือนว่ามันเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องกล่าว วูฮีมองเซราฟิน่าราวกับว่าเธออิจฉาและพูดโดยไม่มั่นใจ อย่าเอาที่รักของฉันไปได้ไหม ฉันไม่มีเจตนาที่จะพาเขาไปจากเธอสักหน่อย จริงเหรอ จริงสิ สาบานนะ ได้อยู่แล้ว วูฮีกระพริบตาและมองไปยังเซราฟิน่า เซราฟิน่าไม่ได้หลีกเลี่ยงสายตา ดวงตาของภูตช่างดูไร้เดียงสาจริงๆ ร่างกายที่เหมือนกับตุ๊กตา เธอน่ารักจนน่าทึ่ง แต่สิ่งที่สวยที่สุดก็ยังไม่พ้นเป็นดวงตาของเธอ อาจจะพูดได้ว่าพวกมันเป็นเหมือนคริสตัลที่กระจ่างใส วูฮี เธอเป็นเด็กดีจริงๆ งั้นฉันจะให้เธอเป็นนางสนมก็แล้วกัน นางสนมอย่างนั้นเหรอ ก็ภรรยาคนที่สองต้องเรียกว่านางสนมสิ อ๋อ เธอไม่ได้คิดอะไรมาก ยังไงตอนนี้เธอก็ต้องทำตามไปก่อน ไม่อย่างนั้นดูเหมือนว่าภูตตัวนี้จะต้องบินหนีเธอหายไปกับสายลมอย่างแน่นอน ขอโทษนะที่แกล้งเธอก่อนหน้านี้ วูฮีขอโทษจริงๆ เรื่องนั้นไม่เป็นไรหรอก ฉันแค่อยากรู้บางอย่าง ขอถามเธอหน่อยได้ไหม มีอะไรเหรอ วูฮีรู้ทุกอย่าง เป็นความจริงไหมที่เขาเป็นทูตสวรรค์ ทูตสวรรค์อย่างนั้นเหรอ ที่รักจะเป็นสิ่งนั้นได้ยังไงกันล่ะ อะไรนะ วูฮีตอบอย่างเป็นธรรมชาติและทำให้เซราฟิน่าต้องงุนงงอีกครั้ง เขาไม่ใช่ทูตสวรรค์ หลังจากนั้นวูฮีก็พูดในสิ่งที่เซราฟิน่าไม่เคยคาดคิดมาก่อน เขาไม่ได้เป็นอะไรเหมือนทูตสวรรค์หรอก แต่สามีที่รักคือความหวังต่างหาก ความหวัง ความหวังอย่างนั้นเหรอ เธอบ่นพึมพำ มันเป็นนามธรรมมากเกินไป เธอไม่รู้ว่าวูฮีหมายถึงอะไรกันแน่ วูฮีค่อยๆทำเสียงไม่พอใจ สามีที่รักไม่ได้เป็นทูตสวรรค์หรือปีศาจอะไรทั้งนั้นแหละ ทำไมพวกมนุษย์ถึงโง่กันอย่างนี้ ทำไมพวกเธอถึงใช้คำหยาบคายแบบนั้นออกมากำหนดที่รักของวูฮีกัน เป็นเพราะสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ ก่อให้เกิดความหวาดกลัวต่อพวกเรานะสิ ถ้าเธอบอกว่าเขาเป็นทูตสวรรค์ยังพอรับได้ แต่ทำไมถึงต้องไปเทียบกับพวกปีศาจนั้นด้วย เพราะทูตสวรรค์คือความดีและปีศาจคือความชั่วร้าย หากเขาไม่ใช่ทูตสวรรค์ก็ต้องเป็นปีศาจสิ เป็นเหตุผลที่ดูงี่เง่ามาก สามีที่รักก็คือสามีที่รักสิ ทำไมเธอถึงเข้าใจยากอะไรแบบนี้ วูฮีตอบกลับอย่างง่ายๆ อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าวูฮีไม่ได้ตระหนักว่านั่นคือคำตอบที่ยากที่สุด เซราฟิน่าถามอย่างจริงจัง เขาคือความหวังจริงๆเหรอ ใช่ เขาเป็นความหวังของวูฮี แล้วก็เป็นความหวังของทุกคนด้วย ไม่มีใครรู้ความจริงข้อนี้ แม้กระทั่งสามีที่รักเอง แต่วูฮีรู้ เขารักและห่วงใยพวกมนุษย์มากกว่าใครอื่น ถึงแม้ว่าวิธีการที่เขาแสดงออกจะดูรุนแรงก็เถอะ นี่ก็เป็นอีกเรื่องที่วูฮีอิจฉารู้เอาไว้ซะด้วย วูฮีพูดอย่างมั่นใจโดยปราศจากความลังเล เขารักและห่วงใยพวกเรา ร่างกายของเซราฟิน่าสั่นเทิ้มเล็กน้อย มูยองสวมหมวกนักรบเพื่อซ่อนใบหน้าเอาไว้ นอกจากนั้นยังต้องสวมเกราะและปกปิดปีกด้านหลัง เขาเรียนรู้วิธีจัดการกับปีกจากการทดสอบทั้ง หนึ่งร้อย ครั้ง ตอนนี้เขาสามารถซ่อนหรือเปิดเผยตัวเองเมื่อไหร่ก็ได้ที่เขาต้องการ ขบวนเดินทางมีขนาดประมาณ หนึ่งหมื่น คนกำลังเคลื่อนไปยังตำหนักนักบุญศักดิ์สิทธิ์ อย่างไรก็ตามไม่มีใครในขบวนนี้รู้ว่ามูยองเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของกิลด์สุริยัน เซราฟิน่าเพียงอธิบายให้ทุกคนฟังว่าเขาเป็นเมล็ดพันธุ์ใหม่ เมล็ดพันธุ์บางอย่างเช่นอัศวินรับใช้ เขาไม่สามารถกลายเป็นอัศวินคนแรกได้ในทันที นั่นหมายความว่าตอนนี้เขาต้องเริ่มต้นจากการเป็นเมล็ดพันธุ์ อย่างไรก็ตามจนถึงขณะนี้ไม่เคยมีข่าวว่าเซราฟิน่าได้เก็บเมล็ดพันธุ์ใดๆไว้ เป็นเพราะทุกครั้งเธอจะแก้ไขทุกอย่างด้วยตัวเองเสมอ ผู้ชายคนนั้นเป็นใครมาจากไหนกัน เคยเห็นเขากันบ้างไหม เมล็ดพันธุ์สำหรับท่านเซราฟิน่าอย่างนั้นเหรอ เขากล้ามาเป็นเมล็ดพันธุ์ของท่านเซราฟิน่าได้ยังไงกัน โดยเหตุนี้เขาจึงกลายเป็นจุดสนใจอย่างรวดเร็ว มูยองเดินช้าๆห่างจากเซราฟิน่าเพียงเล็กน้อย วูฮีนั่งอยู่บนไหล่ของมูยองและฮัมเพลง เธอดูมีความสุขนะ ขณะที่เขาพูดอย่างเงียบๆ วูฮีก็กระซิบไปที่ใบหูของมูยอง เซราฟิน่า ผู้หญิงคนนั้นน่ะ เธอก็ดูไม่เลวนะ วูฮี วูฮีหัวเราะ มูยองได้แต่งุนงง ที่ผ่านมาเธอมักอิจฉาและหึงหวงผู้หญิงทุกคนที่เข้ามาใกล้เขา แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เธอทำแบบนี้ อย่างไรก็ตามมูยองก็เลิกสนใจในที่สุด ทันทีที่พวกเขามาถึงตำหนักนักบุญศักดิ์สิทธิ์ การทดสอบการกลายเป็นอัศวินคนแรกก็เริ่มขึ้น ความบริสุทธิ์ของพลังเทวะ การทดสอบครั้งแรกและสำคัญที่สุด ความจริงมูยองก็อยากรู้เช่นกัน เขาได้รับพลังอำนาจมาจากกาเบรียล และในทำนองเดียวกันนั้น พาลาดินและนักบุญคนอื่นๆ ก็ได้รับอำนาจของพระเจ้า เขาไม่แน่ใจว่าพลังของตัวเองจะบริสุทธิ์ขนาดไหน ฟัง ฟัง และช่วงเวลานั้นเอง ท้องฟ้าก็มืดลง เงาขนาดใหญ่บินพาดผ่านพื้นดินตรงหน้า และเมื่อมูยองหันศีรษะไปดู ดวงตาเขาก็เบิกกว้างขึ้น มังกรตัวนั้น ในไม่ช้ารูปร่างของมังกรที่คุ้นเคยก็ร่อนลงมา ลงบนพื้น มังกรดำ Black Dragon อากิสะ เจ้าของภูเขาไฟแห่งความมืดที่ยังไม่มอดดับ มันเป็นมังกรเพียงตัวเดียว ที่ได้รับการฝึกฝนจากมนุษย์ ร่างของมันมีขนาดประมาณ หนึ่งร้อย เมตร และจากด้านบน ชายคนหนึ่งก็กระโดดลงมา สายตาจับจ้องไปยังมูยอง แต่มันก็เดินเข้าไปหาเซราฟิน่าโดยทันที เซราฟิน่า บังเอิญอะไรแบบนี้ คุณฮังซุน นานแล้วสินะที่เราไม่ได้เจอกัน แต่ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นเรื่องบังเอิญหรอกนะ ดูเหมือนเซราฟิน่าจะรู้จักเขา แต่แปลกตรงที่มีความเหน็บแนมเล็กน้อยในน้ำเสียงของเธอ ใช่ ฮันซุง นั่นคือชื่อของมัน ลักษณะของมันไม่ต่างอะไรจากในอดีตที่มูยองเดินทางมา มันเป็นคนเดียวที่ได้ทำสัญญากับมังกร ไม่สิต้องเรียกว่าสามารถฝึกมังกรได้ ผ่านการทำสัญญากับมังกรมันสามารถรักษาความอ่อนเยาว์ของตัวเองได้เป็นระยะเวลานาน บาดแผลทั้งหมดสามารถฟื้นฟูได้อย่างรวดเร็วและยังสามารถพูดภาษาของมังกรได้ ยังมีข่าวลืออีกว่ามันมีชีวิตอันเป็นนิรันดร์อีกด้วย ผู้ปกครองของเหล่ามังกร ดราก้อนลอร์ด ดราก้อนลอร์ดฮันซุง เขาเป็นเป้าหมายลอบสังหารที่ยากที่สุดสำหรับมูยอง มนุษย์ในสิบอันดับแรก และนักปฏิวัติ ผู้ชายที่ใกล้เคียงกับคำว่าฮีโร่ ในอดีตตอนนี้กำลังยืนอยู่ตรงหน้ามูยอง